เพื่อนๆมารีวิวนะคะ การฉีดวัคซีนโคโรนาไวรัสนะคะ เรามาฉีดพร้อมๆกันนะวันนี้เนาะ
ใช
คนอื่นเขามาคนเดียวอาจจะแบบหวาดกลัวแต่เรามีเพื่อนมา
่ เผื่อว่าใครจะหามใครกลับบ้าน แต่ว่าไม่ใช่นะคะ พูดเล่นๆคือ
สวัสดีค่ะ การจอง ฉีดวัคซีนที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็คือเริ่มแรกนะคะ ทางเมืองนะคะจะส่งเอกสารมาให้เราที่บ้านแบบเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็เราสามารถโทรสอบถามคลินิกหรือว่า เขตต่างๆได้นะคะว่า เราจะเข้าไปฉีดที่ไหนบ้าง ซึ่งที่ญี่ปุ่นเนี่ยสามารถฉีดข้ามเขตได้นะคะ อย่างวันนี้นะคะเราเลือกมาฉีดที่คลินิกใกล้ๆสถานีเมจิโดะค่ะ
คุณหมอนัดไว้5 โมงเย็นค่ะ ตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณ 12 นาที はい。โตございますเขาให้ประหลอดมาวัดอุณหภูมินะคะ แล้วก็ให้กรอกรายละเอียด เพราะว่าเพิ่งเริ่มมาเป็นครั้งแรก ก็กรอกไปเลยนะคะ ตามนี้
症状とか起こしたことは特にないですか？特にないですね。
ないです。はい。
そうですので、利き腕と反対側に打ちますが、で、手だらんと、だらんと下げちゃってくださいね。そうですね。
いいです。だらんとให้ปล่อยมือ ให้ปล่อยมือไง relax relax
リラックスね。
relax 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 先生大丈夫
はい、じゃあ、チクッとしますよ。
โอเค เสร็จแล้วขั้นตอนดง่ายมากเลย เสร็จแล้วค่ะ
じゃあ今日の夜になったら痛くなってくるかもしれないんですけど、腕心配ないですから。で、万が一
はいわかりました。อันนี้ฉีดวัคซีนเสร็จแล้วนะคะ มันนั่งรอดูอาการ หมอบอกว่าให้นั่งรอดูอาการ15 นาทีนะคะ เพราะว่าไม่เคยมีประวัติแพ้เฉียบพลัน แต่ว่าถ้าคนที่แพ้เยอะๆเขาก็จะให้นั่ง30 นาทีนะคะ ลองดู แต่หมอมือเบามาก เบามากๆ ไม่รู้สึกเลยค่ะ หลังจากที่ดูอาการนั่งดูอาการประมาณ
เจ็บไหม
15-20 นาทีนะคะ ไม่มีอาการใดๆก็เดินออกมาจากคลินิก แล้วหลังจากนี้อีกประมาณ 2-3 วัน มันจะมีอาการข้างเคียงนะคะ เช่น ปวดบริเวณที่ฉีดบ้าง แล้วก็ปวดหัวบ้าง
อืม
มีไข้หนาวสั่นนะคะ ไม่ต้องกลัว 2-3 วันเดี๋ยวมันก็เฟดไปเองนะคะแล้วเราก็จะค่อยๆมีภูมิขึ้นมานะคะแต่ถ้าคนไม่มีอาการอะไรเลยเนี่ย
อืม อืม
ก็อาจจะแบบว่าประมาณว่าแก่แล้วก็ได้แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า 2-3 วันแล้วเป็นยังไง
อืม
นะคะโอเค bye bye
โอเคค่ะ